อีหยังก็อันน่ะกล้องละนึ่งละเนิดอยู่ สบายดีพี่น้องอ้าที่ สบายดียามค่ำ แหม่ได้ที่ลงตึกแหแหละเห็นน้ำยังเพียงคอพี่น้อง เห็นน้ำยังเพียงคอแหละ ดูดใส่อย่างใหญ่เลย วันนี้วันจันทร์ถ้าว่าวันค้านจังมาหด ลูกชายกับหมู ขุดอันนี้สิแล้วล่ะพี่น้อง ขุดบ้ามือขุดลางมือก็ขุดทุกมื้อพี่น้องเอ้ย แม่นยังอะ โอ้ย <laughs> เห็นกูว่าผัดยุดถ่ายแล้วแม่เอายุดให้ยังละมัน <coughs> เป็นกำลังเซลฟี่ <coughs> กำลังเซลฟี่มาเห็นกล้องผัดยุดโอ้ย เห็ดขลืดนั่นนะห้ามขางมันนะ เขาเห็ดนะเห็ดเพียงๆนะขางมันนะ
เขาก็เข้ามันต่างกัน
บาดีปลาลุงนะแม่
ไปดิปะโล เขาโบมันยากมันละหมด ไปโบมันไม่ต้องมาซุกปะด่างซับเหี่ยว
จักหมานะไผกินหำ
ซับ ฮะ
มึงจะกิน หมาตัวนั้นนะ
มันเหี่ยว
มันเหี่ยว
เออเอาแกะมาสิกินมันเหี่ยว
โอ้ มันยังบ่แก่คักกับมันนั่นนะ
มันใหญ่กว่านี้มันจะอะไร
เออ โอ้ย โอ้ย แล้วบ่มื้อนี้นะ
เลี้ยวทำเพชรทำเพชรได้ ก็เลี้ยวแล้วมันเลี้ยวเลย
แล้วละหาแปลงเด้อมันเพียงเด้อดินเด้อ เห็นบ่ ดินแถวข้างมันนี่ให้มันเพียง <coughs> เดี๋ยวถือชื่อเลขกับบ่ถือเดี๋ยวถือเลขสามโตสิซื้อเอาผ้ายางมาห้อง
ส่วนคือลูกซุปกูสิไปแป้งโต๊ะกับมันร้อน
นี่สิได้ใส่ผ้ายางอีกได้นี่
เมื่อส่วนกันเอาไว้ ส่วนแล้ว
โอ้ใส่ดินใหม่ละเขียวเว้ยต้นมักสมพี่น้องอ้า บ่แม่นบ่งกะเล่นบ่สู้มากินนี่เฮ้อคือมีแต่ขี้มันนี่นะ
ผมก็เล่นกินนะ
มึงเห็นโตมันละขายให้อาเด้อลั่นเด้อ
กินมือนะกูได้ขา
นั่นคือบ่ขาบัดนี้เห็นพะบ่ขา
แพงมันเมียน
แพงไว้ให้หยังบัดนี้มาหาแม่ลั่นได้ไว้
เฮ้ยไก่
นี่เห็นแต่ขี้มันนี่โตแบบนี้นี่นี่นี่ ขุดคลองใส่ไก่พี่น้องจนสิฮอดยามผลแล้วเนาะ
ไก่มาหาผมก็เล่นไก่ มาหาผมก็เล่นหน่อย
เอามันลงคลองสูอุ้มมันลงคลองสู อุ้มมันลงคลอง
เออมาไก่ มาใส่
พูนเฮียหามสวดไปผู้หามนิ้วผู้ข้างก้นผู้ เออ
กินอะไรแบบ กินอะไร
เอาขึ้นบ่ได้เอาเอา
กินอะไรแบบนี้ ให้ไฟซอยแบบนี้ ไปกินทางไหน
เอาขึ้นบ่ได้บัดนี้เอาเอาเอา
ทางไหนมันต่ำ
โอ้บ่มีแฮงและส่วนก็บ่วิด ได้จังให้ล่ะใครเปียงน้ำใส่น่ะ ฮักได้ให้หนึ่ง เครื่องว่าคือหรือว่าเอาเต็มๆแต่ละคุ้ม
พอจะพูดมันก็บ่เต็มค่ะ
<coughs> ป้าจนน้ำบก ถ้าก็คืบหนึ่งเลยได้นี่นะ อืม พอเบาบางหดไปนำเด้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ไหวเด้หดน่ะมันหลาย คนบัดอ่อนแรงเลยพี่น้อง เพราะว่าล้างมือก็แดดตายว่าตายเป็นหั้นนะ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สบายดียามแลงๆพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ มาให้พ่อเพิ่นเอาผ้ามาทางออก แหนงให้แหนงมันแตก มันสิฮอดไสอยู่บ่นี่นะ บ่ใครมันสิฮอดทางใต้อยู่นี่นะ คือบ่เอาสายมาต่อให้มันฮอดส้นต้นกระดูนะ มันสิไหลไปตินี่นะ บกคืบหนึ่งนะพี่น้อง อ่า ดูดหากระเต็มหายเดียวบกคืบหนึ่งนะ หากระได้หายปะ กระโพดมันบ่คือบักโม่นะพี่น้องมันเปลืองน้ำกระโพด ใส่ร้ายก็บ่ตายคือบักโม่ใส่ร้ายตายซ้ำแต่ว่าอันนี้ถ้าได้ดูดใส่นะสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนาะพี่น้องสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ปลายดูดใส่ที่หนึ่งเนาะพี่น้อง บกเลยลงคืบหนึ่งเลย
ว่า ดื้อบ่ บอกน้องๆบ่ บอกน้องๆอยู่บ่
ฮะ
ป้าให้มันนูน
จับ ขึ้นเอง
แม่บักมี่มันเป็น
ขึ้นเองขึ้นเอง
ไก่มาจะเอาขึ้น
ขึ้นเองอย่าซัว
ย่างไปหาเออร้อยพวก
ขึ้นเอง
ขึ้นเลยโดดขึ้นมาเดียว เอ็นหนาแม่งเอ็นมาทางไหนแห้งๆโดดขึ้น
ยืนง่าขาเผาลอยลอดลอยโอ้ยคือจังได๋ได้บ่บอกให้เขาลอด บอกเขาลอดขาเจ้าของพี่น้อง โอ้
นอนนอน เอาบ่บ่
ต้นชิดาต้นนี้ก็ตายนี่ พี่น้อง เป็นแต่ว่าบ่จับหล่นไปสองสามหมากเลยพุ่นน่ะดกๆพี่น้องเอ้ย จะเป็นหยังคือบ่อยากจับผู้หมากหนึ่งพุ อืมอยากกินหมากมึงเด้ อยากได้จังบ่จับผู้พุ่นพี่น้องเอ้ย ทั้งขี้แกบอีหยังอีหยา มีแต่พุ่นล้วนๆนะฮะ ลูกสาวก็นึ่งข้าวให้แม่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำฟ้านำฝน พอสิตกลงมา เบิ่งไก่ขึ้นเถียงนะ เบี้ยผักอีตู่พี่น้อง ผักแป้นก็กำลังงาม เบิ่งเบิ่งกันนะ พี่น้องขึ้นมาเติมเน็ต เบิดบ่ได้เติมซ้ำพี่น้องเงินสาวเอื้อยเบิด เฮาให้สาวเอื้อยเติมเฮาก็จ่ายสาวเอื้อยหั้นเด้พี่น้อง เดือนหนึ่งสองเทื่อได้เติมเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้ยตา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 ย หาเนาะแหย่แมงสางอยู่เทิง อดเลยพี่น้องไม่ได้เติม สิไปเติมใส่นอกบาด ว่าได้สิได้ใส่บัตรเติมเงิน ใส่บัตรเติมเงินเติมมันเปลือง เติมเดือนหนึ่งสองเทื่อตะกี้นะเติมเดือนละเทื่อพี่น้องพอได้มือถือมาใหม่เลย มันมันมันกินเมกะไบต์หลายพี่น้อง ความคมชัดมันหลายก็เลยมันกินหลายเบิดอัน งบประมาณไปอีกพี่น้องเอ้ย อืมพ่อเพิ่นมากวดจูดมื้อนะ มีอีกแล้วพี่น้องใบตองขยะ อืม เจ้าคือบ่มาจูดให้เงาคามให้มันเศร้าล่มซะก่อนจังจูดเนาะ มันบ่มีเงินเติมให้ซ้ำ มันบ่ได้เอาเงินเข้าอัน ยูมันนี่ไว้ เชียเชียเชีย ป้าบกลงแห้งอันนี้บัดนี้ ซอง
จักรตาหนึ่งนี่เนาะ
เอาซองสมากนี่นะ โอ้ เออสิไปต้มไก่นี่ เออมันสมอยู่ดอกมะขามมันหมากใหญ่นี่นี่เอาเบิดนี่ยานี่นี่ เฮ็ดอันเอามาอีกนี่เฮ็ดเวียกเนาะหนทางเนาะแซวผู้สาวแล้วผู้สาวหลาย เออเอาละ น่ะ หมากบักใหญ่ ไปต้มไก่
สามกี่ได้ว่าเหรอวะ
หัว
สบายดี
หัวขาคือบ่เอา
เสียไปต้มไก่
หัวขา
สู่เด็กน้อยกิน
พูดหัวขาน้ำติล่ะ ว้าย ว้ายว้าย ยังบ่ได้ทางนี้นะ มอน่ะดูแตนเว้นบ่ได้น้ำ ได้น้อยเดียวดูแตนเว้น
โอ้ย
เนี่ยก็บอกกันมา
อันนี้ผู้ขุดสวนซอยนะมะ มันถือดินใหม่เฮ้ยนะมามันแตกแหนงออกเนี่ยนะนี่เขียวเลย
โอ้ยบุตร พูดได้ได้นั่นน่ะ
แปลงขามัน
นี่นะ
แปลงเขาเอาอันนั้นพูน
เอาอยู่เทิงที่ก็ได้บ่ต้องคักปานนั้นนี่ออก เอาลงนะนี่
งานมันงามเนาะ
เนี่ยมันงามกับคุดอยู่เทิงพี่
นี่ นี่
มันจุกมันยาวโอด
นี่ เอาลงซ้ำนี่ก็ได้แล้วบ่ต้องหางามครับ
ยังตีเลยตามมาเลยปัดเลย
เฮ็ดนั่นนี่แม่นบ่มันก็กูดลงซื่อๆ
ปัดสัตว์เลยสัตว์สัตว์สัตว์ทั้งหลังแล้วสัตว์เออเออเออ
มีแต่คานี่แล้ว
เก่งว่ะ
ทางนั้นมันตื้นนะ มันถึงแล้วใช้อันนั้นน่ะเพียกน่ะ
จำนี่แหละ จากแล้วเสียยังไปใช้เบิดแหละ
เออเฮ็ดนั่นนั่นแล้ว
เพียกและขุดดินถมบ่ล่ะ
โอ้ย
นี่เด้นี่
อืม
<laughs> เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
เบิ่งโจกถือมันเด้อ
มันบ่ได้
บ่สิได้พังเลยนะ
เบิ่งเด้ออย่าให้น้องไก่มักจกนะ <coughs>
ส่วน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 
จับมันโยนถิ่มน้องๆนี่ซุ พ่อแม่มันก็บ่เห็น ถิ่มตามลงนี่
ทางลุ่มมันมีแต่เม็ดเดียวนึงเขาเฮ็ดนี่ เขาเฮ็ดให้มันสวยลง
ไปสั่งเขาอีกเอาเอาเอาไปใกล้เด้อหะเด้อ
แต่บอกกี่พูดมันตื่นนะ
อย่างนะนิวแม่นหัวแม่ตัวดอกมิว
บัดพา พาตังเข้ามามันก็มันบ่ได้ขาดเนาะ
<laughs> จัดการแล้วนิว แม่นหัวแม่ตัวดอกหันน่ะเออ อ้าวย่าพะว่าบัดนี้
พาบักลั่นน่ะมา ถากลงเลย ถากลงแบบนี้ ถากมันก็เจื้อเจื้อลง